สวัสดีค่ะพบกับค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะวันนี้สภาพอากาศจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่ตัวอากาศพื้นนะคะเมื่อเวลาตีหนึ่งวันนี้นะคะเราจะเห็นบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนนะคะก็ปกคลุมบริเวณทางด้าน ประเทศลาวประเทศเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้วันนี้นะคะก็เป็นลมตะวันออกหรือว่าลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะมีเมฆมากสักน้อยนะคะอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนบนนะคะแถวๆตั้งแต่ จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงแถวๆจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีลงมาเนี่ยก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ทางด้านจังหวัดชุมพรด้วยนะคะนอกจากนี้เองก็มีกลุ่มฝนที่อยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จังหวัดชุมพรนะคะซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้เนี่ยก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จังหวัดชุมพรได้ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงขะนะคะตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจนถึงแถวๆขาบสมุทรสถิงขลานะคะนอกจากนี้เองเนี่ยก็มีกลุ่มฝน กำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่แถวอ่าวไทยตอนล่างตรงหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสงขลาด้วยนะคะซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสงขลาได้ค่ะ รายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าค่ะวัดได้ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอปะแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า ในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวัดได้ สิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะเนื่องจากว่าลมตะวันออกหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้นะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นจากเดิมสักน้อยนึงนะคะก็เลยทำให้ในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะก็จะเริ่มมีฝนที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยนะคะในแต่ละจังหวัดนะคะพื้นในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ คาดหมายอุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะแต่ว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมานะคะเป็นคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดนครขออภัยกันตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้กับความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะสูงสักประมาณเมตรวาๆได้ค่ะส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะเป็นลมตะวันออกค่ะความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะสูงสักประมาณ เกือบสองเมตรได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะเจ็ดวันข้างหน้าค่ะตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ค่ะก็สำหรับในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในวันที่สิบสี่นะคะจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะฝนจะมากสักน้อยนะคะอยู่ในราวๆสักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะฝนก็จะเริ่มลดลงอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะในช่วงวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะฝนจะอยู่ในช่วงประมาณสักร้อยละ สี่สิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฝนก็จะเริ่มลดลงอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะประจำวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน